ดีจ้า มือนี้ดนๆเทื่อเดะมากับบอสสองคนเลยพี่น้อง วันนี้พาบอสมาซื้อของนะคะ ไปประดับตก
ไม่เคยมานะเนี่ยอยู่ใกล้บ้านแต่ไม่เคยมาแต่รู้สึกว่ามัน เป็นตาหักไหมของมันจีมีหลาย
นี่ค่ะ มาลุกจุกจิก อ่ะเลิศนะคะ อุ้ยของหลายอยู่เด้อ เข้ามาข้างใน บอสมันมาหา ของซื้อแบบตั้งโต๊ะอย่างนี้ใช่ไหมพี่น้องแบบโต๊ะ
ตอนนี้จะสามารถ
จะตั้ง
ซื้อและรับกลับได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น ฉากเป็น backdrop อะไรประมาณนี้นะคะ
ตัวสีดำจะมีเก้าอี้ตัวนี้เข้ามาใหม่ค่ะ
นานๆทีพาบอสมานะคะ มีเจอเยอะมากนะคะ ล่าสุด บอสข่อยเมาหลายอย่างเลยพี่น้อง ของเต็มหลังรถพี่น้องโอ้ยคนสวยมาแล้วสวยมากคุณน่ะ คุณมาคุณจะตื่นติ เบิ่งของหลาย ค่ารถเอามาหลายๆกว่านี้บอลแล้วก็สิซื้อหลายกว่านี้ เยอะเลยค่ะ
สามีก็เต็มห้องแล้ว
โอ้ยไม่ต้องห่วงอันรถนะเขามาส่งและบ่
ตรงแล้วนี่บ่เบิ่งกันละ
ไม่ได้เจอนะ
เต็มห้องแล้ว
เต็มห้องแล้ว เดี๋ยวมาแอบส่องดูก่อนนะจ๊ะ
ให้เขาจัดเตรียม เดี๋ยวเขาจัดเตรียมมันข้างในนั้น
โอ้ด้านใน นี่ไง เฟอร์นิเจอร์ก็เริ่มมาส่งแล้วจ้าโอเค นะจ๊ะ จะมีโฟกซองนะจ๊ะคืนนี้
ไร้คุณภาพ
เต็มบ้านเลยค่ะ <laughs> ออเดอร์ของนะคะ ซอยเหลือกันให้พี่น้องเมื่อคุณ ทีมงานเรานะคะ แม่โอก็ช่วยตั้งแต่เช้านะคะ
พี่เบิร์ดระบอกที่หนึ่งออเดอร์ น่าจะ
พี่โอ๊ตพี่ยาวพี่หนึ่ง พี่โอพี่พงษ์พี่มี่ ตัวเล็กนะคะ
โทรศัพท์อยู่ไหนล่ะเนาะ
เอาแพ็คที่ดีเด้อยาวเด้อ อย่าลืมเด้อ
อุเดปวด
สิไปอีตรงอีโตบ่ได้เด้อ
ตัวเล็กกับพี่เย้าอุเดปวด
ผู้ใส่ออเดอร์บ่
ตรงนี้ซีนอย่างเดียว
คัดเกินท่านขาดบ่ คัดเกินท่านขาดกับสองคนนี่ละติ
ท่านสิบอกแม่หรือว่าแม่เอาใหม่ติดใหม่เราติดลังต่อลัง
บอ ดียังก็
เบอร์ดิป้าผู้เลี้ยงลูกแม่ หุย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยไม่อยู่เลี้ยงลูก ไหนเขาเรียกตัวอะไร
แมงมุมก็ยุ่มหลังคาแมวกินตาหมาหลักกระทุ้งก้น
โอ้
ต้องมาอ่างนะ
เอาเจียวมาอ่างเออมาอ่างแม่
ไหน อู้ อันนี้แมงมุม อันนี้อะไร ทุงทุง
ทุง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 เจ้าอยากบ่ทุงทุงซากุระน่ะที่เป็นตัวการ์ตูนตัวเป็นไม้อ่ะ
ทุงทุงใครเป็นคนวาด
ทุงทุงใช่ไหม ทุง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 
ใครวาดทุงทุง
หนูจะว่าสี
เอารูปแบบใดนี่
หนูจะว่าสี
มาลบยังไงอ่ะเกียว
หนูจะว่าสี
อ๋อเอาไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาไปพี่มาร์ควาดใหม่ไป
เอาสมัยเฮามันบ่มีได้จากสิเนาะ
ใหม่หน่อย
อีหลี
ใหม่หน่อย
บ้านใหม่หน่อย อุ้ย
เกี่ยววาดทุงทุงมาเร็ว
ไม่อยู่ไหมไปแม่มีเพลงเจ้าความเด้
โอ้โอ้เออลืมไป
สุดใจพุ่นเด้อ
พ่ออยากมาหา
อุ้ยแม่หนูแม่เราเป็นผู้หญิงแล้วแม่
สวัสดีค่ะสวัสดี FC นี่เลยนะคะวันนี้เรามาถึง
เข้าค่ะลูก
บ้าน เพื่อนสาวแล้วจ้าครั้งแรกพี่น้อง
เขาฮอด แล้วมาแบ่งเจ้า
กินปลาร้ากินขนมจีนครั้งแรกเลยนี่ คือแบบคาร่ำกินมาโดนแห้ง
โอ้เป็นตาแสบโพด
บ่เห็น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 
เขาเป็นตาแสบโพด
กำลัง
มันเป็นตาแสบโพดตำ
ส้มตำพี่น้อง
อ๋อมันเป็นตาแสบค่ะ ตำบักหุ่ง
กินรสนี่ตำบักหุ่งไปกินรสนี่ สิพอ2 เดือนนั่นละ คาร่ำได้โดนคักแล้วล่ะเนาะค่ะคุณหมอ
เป็น
ดังในบ้าน
เมียไม่กินตำบักหุ่
ฮะ ดัง
ง ไปโหลดไปโหลด ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวอย่าฝ่ายิ้มไหลมันน่ะไปยังปิดกล้องหนา
ก็เห็นมาหลุดเนาะ
เฮ้ยอยากจะมางานเถอะเหรอ ยิ้มแม่
เด็กมีปัญหา ช่วยไม่ได้เลยเธอ
ยังมัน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  โอ้ยไอ้นังสั่นลูก
เฮ้ยฮอต ฮอตเท่าใดเราเด้อนี่ พุละ500นะเมื่อวานเนี่ย
คนละ500
มีเงินทอนอยู่บ่
มันเรียกกับแม่ที่ละ มันเรียกกับแม่ที่ละ
เฮ้ยตีนไก่ไก่หมดแล้วว่าได้กินเลย ว่าท่านได้กินเลย
ย่ำหมักลายมึงค่ะ
มาค่ะ
กินด้วยคือเบียร์นะ นี่เขาไปไหนเนี่ย แดงเลย แดงเลย อ๋อ เอาไลฟ์สดอยู่แล้ว
ถ่ายคลิปค่ะ ถ่ายคลิปค่ะที่รัก
กินแมงสุยาง เมาไหม หิวข้าวเมาไหม ไม่เมาหรือยังไม่สั่ง
เอามากินในปลาร้าค่ะเอามากินในปลาร้าค่ะประมาณ
แม่หนูมาหาแม่นะ
นั่งนี่ละ
นั่งนี่
ข้ามท้องเว้ย
ถึงนั่งแล้ว
สวัสดีครับ
บ่อ้วนคือสิคำทอง
มีท้องไงครับอุ้ย
ไปนู่น กินกับข้าว เอา
หนูมาหาแม่แล้ว
หนูมาแล้วเหรอคะ ว่าไม่มาหาแม่
อร่อยมากค่ะ ได้กินเท่าแรกก็เลยอร่อยพี่น้อง
กระเพาะปลาแล้วก็
ขั้นกันดูแลเจ้าของ
กินแก้วกับพี่บางแล้วหมู่บ้านบ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่กิน เอา คือว่าคือเขาเขา ข้าวหัวตัว โอ้ยขอโทษขอโทษ เจ้าพวกกินยาแก้ปวด แก้ปวด
ไปเรียนมาสันติล่ะ
อืม มาเป็นผู้
น้ำลงสนามเอิญผู้ใดมาเปลี่ยนนิดหน่อยก็มีใครอยากมาไปหมดเลยพวก
ไม่ยังกิน
ล้างมาน้องมาล้างพี่
นั่งเดี๋ยวด้วย
เขาทุกคนกินแล้ว
แก้ปวด
จะมาสม
เป็นยังไง
ยังอ่ะปู่ ถ่ายรูปไป
มันก็สิแซ่บบ่ปู่ กินแบบอนุบาลเลยบ่
อร่อยค่ะ อร่อยมากกับข้าวเยอะมากทีมงานมาเตรียมรอเลยนะคะ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเล่นดีมาก ผมพูดตรงๆแต่แค่ว่าพี่ไม่มีแรง
ใช่ไม่มีแรง
แก่แล้วไง
มันเอาแรงมาจากไหน
แต่เล่นดี
แก่แล้ว
แต่พี่ลากพี่หลอกคนเป็นได้พี่ลากถึงประตูแล้ว
แก่แล้วแก่แล้ว
หมดไงมันไม่เล่น
แล้ว พี่ไม่มีคนซับ
ใช่ถ้าได้ซ้อมจะ2 อาทิตย์โอเคให้ร่างกาย
ถามว่าน้องๆเล่นเก่งแต่มันไม่ได้ซ้อม
ไม่ได้ซ้อมกันกำลังไม่มีไงกำลังไม่ถึงกำลังไม่ใช่นักบอลเลยนะกำลังอ่ะไม่ใช่นักบอล
แก่แล้วแก่แล้วยอมรับ
แล้วพี่รู้ว่าทำไมพี่เล่นไม่ได้
นี่คนวิ่งไม่อยู่ไหนนี่
อร่อยมาก
อยากวิ่งจน
โอเคนะครับ
พี่หน้าเจ็บพี่ต้องโทษไอ้เกม